โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม HeadBusy นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Madison นะครับ ปกติผมไม่เล่นเกมผีคนเดียวนะครับ โอ้โห ผมปกติจะเล่นกับเพื่อนๆตลอดนะครับ วันนี้จะเป็นเกมแรกเลยนะครับ ที่ผม ได้เล่นคนเดียวนะครับ ว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
Oh my God.
โอ้ คุณพระช่วย
Oh, my head.
หัวฉัน พระเจ้า เล่นเลยเหรอ อุ้ย อะไรครับ เราเดินได้เลยเหรอครับเนี่ย
Dad?
พ่อ
Dad, please.
Answer me that.
ตอบฉัน
Please talk to me. I don't understand what's going on.
ได้โปรดพูดกับผมเถอะผมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
Your own family.
ครอบครัวของเธอเอง
Your own blood.
เลือดของเธอเอง
What the hell were you thinking?
เธอกำลังคิดบ้าอะไรอยู่
What in the hell crossed your mind?
อะไรอยู่ในโลกข้ามความคิดของเธอ
The fuck is happening to you?
เกิดบ้าอะไรขึ้นกับเธอ
You've ruined our family.
เธอทำลายครอบครัวของเรา
What am I gonna do now?
แล้วตอนนี้ฉันจะทำยังไงดี
What am I gonna do?
ฉันจะทำยังไงดี
What am I gonna do now?
แล้วตอนนี้ฉันจะทำยังไงดี
What am I gonna do now?
เปิดไม่ได้ครับ
Dad, stop.
พ่อหยุดได้โปรด
You're not making any sense.
มันฟังดูไม่มีเหตุผลเลย ล็อกอยู่ครับทุกคน โอ้โห อากาศน่าขนลุกมากครับ ต้องลากประตูเปิดครับทีนี้ คือทางนี้เราไปไม่ได้นะครับ นี่อะไรเนี่ย เป็นกล่องนะ วิ่งได้ครับวิ่งได้ไม่ช่วย ถ้าเราใช้เปิดของเหรอนี่ ใช้ยังไงอะ ใช้ไม่ได้ครับ เฮ้ย เปิดไว้ได้ไหมครับเปิดไว้ให้มันมีแสงสว่างนะ <laughs> โอ้น่ากลัวจะจัดเลยครับ แล้วใช้ยังไงอะ เราจะหาทางออกจากห้องนี้ไปยังไงครับ ผมต้องไปทางไหนเนี่ย ตรวจสอบ อ๋อนี่ไงได้แล้ว
No, no.
อุ้ย
This
มันเป็นไปไม่ได้พระเจ้า
can't be happening. God.
แขนครับ ยังไงเนี่ย
I have to find the handle.
หาตัวจับให้เจอ ตัวจับเหรอครับ
I have to find the handle.
ตัวจับที่เราเปิดกล่องเหรอครับใช่ไหมหมุนเหรออ๋อเราหมุนได้ครับว่าเอาทีวีมาเป็นแสงไฟครับ แล้วตัวจับอยู่ไหนวะเนี่ย บางทีอาจจะอยู่ด้านซ้ายครับ นี่ฮะส่องไปครับ นี่ฮะ จะดูยังไงครับเนี่ย นี่ฮะตัวจับเจอแล้วครับ โอเค นี่ฮะ ผมหันออกมาแล้วก่อน โอเคครับแล้วก็ ดึงออกมาฮะ ฮึบ โอเคครับ เราได้ค้อนมาแล้วครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปพังประตูกันนะฮะตรงนี้ โอเคครับใช้แล้วฮะ งัดไป โอเคฮะงัดต่อครับ เฮ้ย
You are not my son!
แกไม่ใช่ลูกฉัน
You are not my son!
แกไม่ใช่ลูกฉัน ตกใจหมดโอ้ย ใช่ครับ
The
นักบวช
priest was right.
พูดถูก
What an idiot I was.
แต่มันโง่อะไรอย่างนี้
Come on.
ไม่เอานะ
Maybe I can get out through Grandpa's house.
บางทีผมอาจจะออกมา จากทางบ้านเธอปูได้อะไรวะเนี่ย อุ้ย ไม่
I gotta get out of here.
ผมต้องออกมาจากที่นี่ มีไฟฉายไหมครับเนี่ย ปึ๊บ เราต้องออกไปจากที่นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ
<sighs>
ตัวล็อกครับ
I need to find a way out
เราต้องหาทางออกครับตอนนี้
before Dad notices I'm here.
ก่อนที่พ่อจะสังเกตเห็นว่าเราอยู่ที่นี่ โอ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย พ่อเขาพังมาใช่ไหมเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวนะครับ นี่อะไรเนี่ยมีอะไรที่เราใช้ได้บ้าง นี่เหรอครับ
Wasn't there a door here?
อ๋อที่นี่มันควรมีประตูไม่ใช่เหรอ ใช้ไม่ได้ครับ เราเลือกของได้หรือเปล่าอ๋อนี่ฮะ เราเลือกของได้ครับเราจะใช้อะไรบ้างครับตัวนี้ แต่ว่าเราต้องหาของมาทำเกี่ยวกับอะไรกับตรงนี้สักอย่างหนึ่ง เปิดไม่ได้ครับอันนี้ เทียนเหรอ เฮ้ยรถอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ โอ้ ประตูเปิดแล้วครับ อุ้ย โอ้ ผมรู้สึกไม่ดีกับกล่องข้างหน้าเลยครับโอ้ ประตูปิดแล้วครับทุกคน
My
อะไรเนี่ยของ ขวัญวันเกิดฉัน
birthday present? How did it get here?
มันมาที่นี่ได้ยังไงนะ ครับอ้าว เสียงอะไรครับทุกคนได้กล้องด้วยครับ ถ้าเราคลิกขวาเหรอครับคลิกขวาเพื่อใช้กล้องครับโอ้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 มันมีอยู่แล้วหรือเปล่า เอ๊ะเขย่าครับคลิกซ้ายเพื่อเขย่า สะบัดภาพครับตัวนี้ โอ้โห น่ากลัวครับ อุ้ยอุ้ย ถ้าเรา เดี๋ยวนะ ตรงนู้นเรามีอะไรนะครับ ไม่นะอย่าเป็นอย่างที่ผมคิดนะถ้าผมถ่ายภาพนั้นมามันจะมีอะไรใช่ไหมเฮ้ยอะไร ผมสะบัดแล้วครับทุกคน เฮ้ย อุ้ย พอแล้วครับเดี๋ยว รหัสเหรอครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรายังไม่รู้รหัสแต่สิ เราจะไปหารหัสจากไหนได้เนี่ย โอ้โห สุดๆจริงโอ้โห โอ้โห มืดหมดแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันใกล้ขึ้นนะทุกคนผมว่าผมถ่ายรูปก่อนดิ โอ้ยเป่าประสาทการสั่นประสาทเหลือเกิน เฮ้ย ยังไม่มีอะไรครับ ผมว่าผมต้องเปิดอันนี้แล้วแหละ ไม่มีใครเอ้ย โอ้ยจะบ้าตายแค่นี้ ผมว่าผมควรเดินไปดีไหมเนี่ย ผมเข้าไปในนี้ก่อนดีกว่าครับ โอ้ตอนนี้เรามีของด้วย
Grandpa was just like
อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นปู่เรานะครับใช่ไหม เหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ยฮะเราเก็บภาพนี้มาได้ไหมขยายได้หมุนด้านหลังดูด้านหลังได้ไหม อัลเบิร์ตนะครับแม็กเวล1968โอเค รหัสนะครับแล้ว นี่อะไรเนี่ย
It must be broken.
ดูเหมือนว่ามันจะพังนะ อ๋อผมรู้แล้วครับแม็กเวล1968อันนั้นต้องเป็นรหัสแน่ๆครับผมมั่นใจ แน่นอนครับ ไม่นะผมจะไปดูไหม ทำไมประตูมันลั่นล่ะคุณ1968ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อกี้โอเคครับ1968ครับ เดี๋ยว กาวลงล็อกไหมเพราะ หรือว่าผมจำผิด ปึ๊บ อุ้ย1968ครับเอ้ก็ใช่แล้วนี่นาแล้วอันนี้ล่ะมีรหัสมีอะไรไหมด้านหลัง อุ้ย นี่เราต้องส่องเหรอครับเนี่ย โอ้โห ตาขาวด้วยครับ น่าโอ้โหทำไมรูปเป็นอย่างนี้ล่ะโอ้โหส่องแล้วนะครับทุกคน ผมเก่งรอแล้วนะ โอเคไม่มีอะไรครับพลังฮึบ เฮ้ยอะไรครับ ฮึบ โอ้มีทีวีครับ ข้าวของที่เหลืออยู่ของรัฐตระกูลเฮลในที่สุดก็ถูกประมูลนำเงินมาเกือบ3 ล้านดอลลาร์ แต่บรรดาสินค้าที่ประมูลเป็นภาพวาดโดย รวมทั้งเครื่องประดับ ทองและเพชร ที่น่าสังเกตที่สุดคือกล้อง instant อันที่มีค่าของเทล ซึ่งในที่สุดก็พบเจ้าของคนใหม่ มันผ่านมา30 ปีแล้วตั้งแต่เกิดการฆาตกรรมถึงแม้จะมีการประมูลสินทรัพย์ของครอบครัวมากมายก่อนหน้านี้ไม่มีใครซื้อกล้องของเธอ สำหรับผู้ชมที่ไม่คุ้นเคยกับเรื่องราว Madison เฮลฆ่าครอบครัวตัวเองระหว่างพิธีมนต์ดำจากนั้นเธอถูกยิงเข้าที่ท้องจนตาย โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จับเธอในการกระทำ และตอนนี้สำหรับสภาพอากาศ อ๋ออุ้ย โอเคครับ นี่เราต้องออกไปดูไหมครับว่ามีอะไรบ้างผมถือกล้องไว้ก่อนนะครับผมเชื่อว่ากล้องตัวนี้น่าจะเป็นอาวุธสำหรับเรานะอย่างดีนะครับ Madison นะ อุ้ย อ๋อนี่ใช้ได้ไหมครับอ๋อเราต้องเอารูปมาแขวนตรงนี้ครับชัวร์ฮะ
I should find a nail or something to hang it with.
ฉันน่าจะหาตะ ปูหรืออะไรมาแขวนด้วย เรื่องมากจริงๆเลยครับ ตะปูเหรอครับแต่ว่าทางนั้นมีของอีกแล้วครับคุณผู้ชม ผมว่าเราควรจะเปิดเลยดีไหมครับ1 2 3ปุ๊บ ตะปูครับเจอแล้วฮะ นี่ตะปูอุ๊บ รู้สึกว่าผมถือกล้องแล้วผมอุ่นอยู่ มือผมก็ลั่นไปถ่ายรูปแล้วครับทันทีเลยโว้ย เห็นผีไหม อ๋อ เมดิสันนั่นเธอหรือเปล่า นั่นเธอหรือเปล่าเมดิสัน โอเคครับเราต้องแขวนรูปครับตอนนี้ กดดันเหลือเกินเกมนี้โอเคครับแล้วเราก็แขวนรูปครับ โอเคฮะเรียบร้อยครับ แล้วยังไงต่อไหม แล้วยังไงต่อครับ อ๋อผมว่าเราต้องถ่ายรูปเขาครับ อุ้ย มีอะไรไหม รูปแตกเลยครับ อุ้ย มีประตูด้วยนี่ไงครับประตูมาแล้ว แต่ยังล็อกอยู่ครับ ชัดเจนครับว่ากล้องเรามี damage ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ล็อกอยู่เหมือนกันครับ ใช้กล้องใช้ค้อนได้ไหมไม่ได้ ยังเปิดไม่ได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวเรากลับไปในห้อง นี้ก่อนนะฮะ เฮ้ย รูปนี้หลอนมากเลยนะครับนะเราเองก็ยังไม่รู้ part อยู่ดีตัวนี้เปิดได้ไหมอ้าวนี่ไงครับลิ้นชัก หนักมากแล้วครับตัวนี้โอเคครับข้างในมีกุญแจ โอเคครับทุกคนเราได้กุญแจแล้วครับ ผมไม่ใช่กุญแจนี้เนาะน่าจะเป็นกุญแจด้านนอกครับนะครับเดี๋ยวผมถือกล้องไว้ อุ่นใจครับถือกล้องไว้อุ่นใจครับวู้ ขวา แน่นอนครับต้องเป็นประตูห้องนี้แน่นอนครับ โทรศัพท์ครับ เดี๋ยว โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์อยู่ไหนครับทุกคน โทรศัพท์ ดังมาจากทางนี้หรือเปล่า อ๋อประตูนี้แหละครับทุกคน เอาละครับ จะเปิดประตูแล้วนะครับ ฮึบ ฮึบ นี่มันห้องที่เราส่องนี่ครับใช่ไหม อะไรเอ่ย
Dad said he was repairing Grandpa's house,
พ่อบอกว่า เขากำลังซ่อมบ้านเธอ ปู
but instead he's been investigating this woman?
แต่เขากลับสืบสวนผู้หญิงคนนี้
What is going on?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
What the hell has Dad been doing here?
พ่อมาทำ บ้าอะไรที่นี่ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย กุญแจครับโอเคเราได้กุญแจอีกดอกแล้วครับ เปิดประตูครับ ดี พ่อเรามาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอเปิดประตูยากมากครับตัวนี้ฮึบ เราเหมือนว่าเราต้องลากเมาส์เหมือนประดังประดุจว่าเราจับประตูจริงๆครับตัวนี้ ฮึบ ตู้เซฟครับทุกคน ได้เทปมาครับ แล้วก็ตู้เซฟ ตู้เซฟนี้เราต้องใช้อะไรขันได้บ้างครับเนี่ย กุญแจครับได้ฮะ แล้วเราก็เปิดครับ หมุนฮะหมุนเมาส์ ฮึบ เก็บครับเรียกอะไรมาเอ่ยลูก้าสมุดบันทึกของลูก้าครับของเราเองครับ
My notebook? So Dad's the one
งั้นพ่อก็ เป็นคนพาก
who took it away from me.
มันไปจากฉันแสดงว่านี่เป็นตู้เซฟของพ่อครับ
I should keep this.
ฉันควรจะเก็บนี่เอาไว้ ครับเปิดได้ไหมฮะเราต้องค้นให้หมดครับอันนี้ มีจดหมายด้วยมีจดหมายด้วยครับ โอ้อะไรเนี่ย
Priest Thomas?
นักบวช โทมัส ฉันหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นี่นะ โปรดระวังตัวด้วยจำที่เราคุยกันได้ไหม ฉันจะติดต่อกลับโดยเร็วที่สุดบาทหลวงโทมัสฉันรู้ว่าเทปมันเก่าแต่ฉันก็ยังต่อสู้กับคอมพิวเตอร์อยู่ดี โอเคครับผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราจะต้อง ได้เทปมาเอาไปเปิดที่ตรงนั้นแน่ๆเลยครับ หรือเปล่าแต่เขาบอกว่ามันเสียนี่ผมไม่แน่ใจโอ้ย ฟ้าผ่าบ้าบอ เอาละครับ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ ยังไม่ได้ครับ รูปตรงนี้มีอะไรไหมเราลองถ่ายดูดิครับ ชึบ ทำไมถ่ายทีสั่นจังเลยครับสะบัดสะบัด ไม่มีอะไรนะครับ โอ้ย ลั่นจังเลย อี เดี๋ยวนะ อ๋อมันมีประตูอีกที่ครับโอ้โหลิ้นพันกันเลยผม โอ้โอ
Grandpa's house.
บ้านของเธอ ปู
I haven't been here since he died.
ฉันไม่ได้มาที่นี่เลยตั้งแต่ตอนที่ปูเสียไปปู่ครับ บางทีอาจจะแปลแบบนิดหน่อยนะฮะอันนี้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเราจะไปทางไหนดีครับตอนนี้ โอ้ไม่นะไม่นะ
Fuck. <laughs>
ไม่นะเชี่ย
This storm must have taken out the power.
เชี่ยพายุน้ำไฟดับแน่เลยเดี๋ยวแล้วทำไมมันแดงล่ะ อ๋อ
I think Grandpa had a generator in the
ฉันคิดว่า ปู่มีเครื่องปั่นไฟอยู่ในห้องใต้ดินโอเคครับห้องใต้ดินครับ
basement.
ใช่ไหม โหนี่น่าจะเป็นห้องใต้ดินนะครับ นี่ใช่ไหมครับ โอ้โห โอ้โห เปิดครับเปิดกันเอาครับ เดี๋ยว ขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นเดี๋ยวต้องเดาครับขึ้นลงขึ้นไม่ได้ครับขึ้นลงลงขึ้น ขึ้นลงลงลงขึ้นไม่ได้ครับขึ้นลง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 แน่นอนครับสุดท้ายต้องขึ้นแน่นอนปุ๊บ อะไรวะขึ้นลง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 และลง ได้ไหมครับ โอเคครับทุกคนได้แล้วครับ โอ้โหโอเคครับติดละติดละ ห้องนี้มีอะไรเอ่ย โคตรไม่น่าไว้ใจนะครับต้องถือกล้องไว้ก่อนแล้วครับทีนี้ โอ้จะถ่ายรูปทำไมครับเนี่ยเดี๋ยวอ๋อ นี่ฮะ เราได้นี่น่าจะเป็นดูด้านหลังก่อน ด้านหลังมีอะไรจูปิเตอร์ และมาร์สด้วยเหรอครับเนี่ยคือใครครับเนี่ย อุ้ย มันดูมืดนะมันเดินไปได้ไหมอ๋อเดินไม่ได้ครับโอเค โอเคครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ คือขอเป็นไฟแดงๆ น่าจะยังชัดกว่านะครับ ตรงนี้ เฮ้ย เราเดินไปดูดีกว่าครับ ตรงนี้เปิดได้ไหม เปิดได้เอ้ย ผมควรจะสำรวจไหมอะ อะไรครับเนี่ย เหรียญอีกแล้วครับ
Chains?
อ๋อไม่ใช่ <chuckles> อ๋อหมายถึงของที่เรา มี
Maybe I can break them with something.
โซ่เหรอ บางทีฉันอาจจะทำลายมันด้วยบางสิ่งนะ Do not use นะครับ ห้ามใช้ แล้วนี่อะไรเอ่ย โอ้
Blue
บู
knees?
นิส คืออะไรครับเนี่ย เกลียดห้องน้ำมากเลยครับตรงนี้ นี่ อุ้ย ทำไมมันแดงอย่างนี้ล่ะครับ โอ้โห เอาละครับทุกคน เปิดต่อครับ ฮึบ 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 อุ้ย อ๋อ ห้องมันทะลุกันได้ครับ
Grandma and Grandpa's room.
ห้องย่ากับปู่ครับอันนี้ เปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราเดินตรงไปเลยดีกว่าครับ โอ้ นั่น อุ้ย ผมว่าลองถ่ายรูปดูดีกว่าครับ หืม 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 ยังไม่มีอะไรครับ นี่เปิดไม่ได้นะครับ ล็อกอยู่ นี่ตัวนี้ก็ล็อกนะครับ เหลือทางเดียวครับที่เราต้องไป โอ้ คิดเหมือนผมไหมว่ามันช่างไม่น่าส่องเอาซะเลยนะครับ ส่องดีกว่าก็ได้ ผมจะกั้นใจส่องนะ 1 2 3 ฮึบ ฮึบ ไม่กล้าจริงๆ เปิดได้ครับ โอเค เฮ้ย ห้องอะไรครับเนี่ย ห้องครัว เอ๊ะ ตอนแรกมันโทรศัพท์ดังนี่ครับ ใช่ไหมฮะ นี่ไง
It has no signal.
มันไม่มีสัญญาณ โอเคครับ ทางนี้เรามาหรือยัง มาแล้วครับ มาแล้ว แล้วก็ ห้องน้ำครับตรงนี้ ห้องน้ำที่เชื่อมกันนะครับ อะไร โอ้ เราเจออะไรเอ่ย กุญแจ กุญแจห้องสักอย่างหนึ่งครับ นี่อะไรเอ่ย เทปครับ อ๋อ ใช่ไหม เราได้เทปมาด้วยนี่ ใช่ไหม นี่ไงครับ โอเค
From the moment of first contact,
แค่การสัมผัสแรก มันก็สายไปเสียแล้ว
it is already too late. When a demon attaches itself to a human,
เมื่อปีศาจได้นำตัวมันไปผูกมัดกับมนุษย์ มันจะกลายเป็นเหมือนปรสิต
Demons?
it becomes a parasite of sorts.
ทันที อะไรนะปีศาจอย่างนั้นหรือ
It feeds from the host until
มันจะสูบวิญญาณจากเจ้าของร่างจนกว่าจะเขมือบวิญญาณจนไม่เหลือซาก
it devours every last part of their soul.
In most instances, the demon's
ส่วนมากแล้วปีศาจทำแบบนั้นเพื่อจะได้กลับมาในโลกของคนเป็นอีกครั้ง
relentless objective is to get back to the world of the living. If you want to
ถ้าอยากจะทำลายการเชื่อมโยง
What does this mean
break that link,
ของทั้งสองโลกเกรงว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
well, I'm afraid it's no simple matter. I could speak at length about various rituals and procedures, but by far the best way is to obey.
ถ้า จะให้พูดเรื่องพิธีกรรมหรืออะไรทั้งวัน ก็ยังได้เลย แต่วิธีที่ดีที่สุดคือ การเชื่อฟังและช่วยให้ปีศาจบรรลุในสิ่งที่ต้องการ
Help the demon attain that which it seeks. Only then will the demon leave of its own accord.
มีแค่ตอนนั้นที่ปีศาจจะออกไปเอง
Usually they enter the earthly plane through certain
ปกติแล้ว พวกมันจะเข้าสู่พื้น โลก ผ่านวัตถุบางอย่าง ซึ่งเป็น จุดเชื่อมระหว่างสองโลก
objects that they use as conduits between worlds.
ไม่ว่าจะ พยายามทำลายวัตถุนั้นในตอน
Even if you rid yourself of that object later,
หลังแต่ปีศาจ ก็คงทำมาสำเร็จไปแล้ว
the demon has made the contact it needs
และมันก็คงเดินอยู่ท่ามกลางมนุษย์เป็นที่เรียบร้อย
and already walks among us. In the first stages of possession, the host human tends to withdraw from friends and family,
ระยะแรกของการสิงสู่ มนุษย์เจ้าของ ร่างมักจะตีตัวออก ห่างเพื่อนและครอบครัวกลายเป็นคนก้าวร้าวและรุนแรง
becoming aggressive,
So Dad thinks
even violent.
พ่อเลยคิดว่าฉันถูกสิงอย่างนั้นเหรอ สาเหตุเป็น
that I'm
This is the
เพราะว่าเจ้าของร่างนั้น
possessed?
result of the spiritual battle between the host and the entity, both vying for control
ต่อสู้กับปีศาจผู้สิงสู่ภายในจิตวิญญาณ ทั้งสองแย่ง และพยายามควบคุมร่างกาย หลัก
over the mortal body. The symptoms that indicate that the possession is progressing are dizziness,
อาการที่มักจะเกิดขึ้น หลังจากถูกสิงสู่คือเวียนหัวอาเจียนและ ปวดหัว
nausea, and headaches. The latter of which can be so intense
มันอาจจะรุนแรง มากขึ้น ทุกวันจนเจ้าของร่างสลบและหมดสติเป็นหลายวัน
as to render the host unconscious for days. The dark entity manipulates its host with
พลังงานชั่วร้ายพยายามควบคุม เจ้าของร่างด้วยภาพหลอนและเสียงในหัว
visual hallucinations and voices in the mind.
เป้าหมายคือทำลายสติ
Destroying the sanity of the host is
ของเจ้าของร่างเพื่อให้เชื่อฟังและควบคุมง่าย
for the purpose of making them
ขึ้น
I can't believe Dad
ไม่อยากเชื่อเลยว่าพ่อจะติดต่อคน
malleable,
contacted this person.
คนนี้
compliant.
นี่คือสิ่งที่เกิด ขึ้นเมื่อปีศาจพยายาม
This is how the demon fully exerts its insidious control.
ควบคุมจากภายใน อุ้ยโอ้และก่อน
Oh, and before I forget,
จะลืมหลายคนที่โดนสิงมักจะเห็นรูปแปลก
several cases of possession saw
ๆของแมลงที่อยู่ใกล้ๆนั่นคือแมลงสาบใช่ไหมครับ
strange behavioral patterns in nearby insects,
หมายถึงแมลงสาบนะเอาโอเค
cockroaches in particular. My advice,
ขอแนะนำว่า อยู่ให้ห่างจากแมลงพวกนั้นซะ
steer clear of the insects.
There's just no way
มันไม่มีทาง
I can't be possessed.
ฉันถูกสิงไม่ได้
There must be a mistake.
มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆรูปพวก
Those pictures, that leg, that arm, I didn't do it.
นั้นขานั่นแขน นั่น จะไม่ได้ทำ
Dad thinks it was me, but
พ่อคิดว่าเป็นฉัน
I
แต่ฉัน
<laughs>
เอ้ย
oh God.
โอ้พระเจ้า
My head.
หัวฉันโอ้ โอ้
A door.
โอ้ประตูสีแดง
A red door.
โอ้ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
What's happening to me? Is this what that man was
นี่คือสิ่งที่ชายคนนั้นพูดถึงหรือเปล่านะ
talking about? It can't
นี่มันไม่ควรเกิดขึ้นกับ
be happening to me.
ฉัน ผมว่าชัดเลยนะครับคือสิ่งที่เราเป็นนะครับทุกอย่างมันคือการที่เหมือนที่ผู้ชายคนนี้พูดเลยครับนั่นคือเรา เหมือนกำลังมีปีศาจ สิงอยู่ในร่างกายของ เราครับตอนนี้
Could it be the basement door?
นี่มันอาจจะ เป็นประตูชั้นใต้ดินหรือเปล่านะ โอเคครับทุกคนสำหรับ part 1เอาไว้เท่านี้ก่อนนะกันนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาต่อกัน part หน้านะครับผมติดตามใน part ต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ เจอกันนะครับผม